สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับรายการกระปิบกระปอยนะครับ ก็สำหรับเทปนี้เนี่ยทุกคนอาจจะแบบเห็นแบบโอ้โหอุปกรณ์มันเยอะแสดงว่าต้องเป็นของยากแน่นอน แต่ไม่ใช่ครับ อันนี้คือเป็นของที่ปอยเจอ ไม่ใช่เรียกว่าของอาหารที่ปอยเจอใน YouTube นะครับมันเป็นอาหารที่คนจีนเนี่ยเขาชอบทำกินกัน ซึ่งเด็กๆที่จีนเนี่ยชอบมาก นั่นก็คือปีกไก่ต้มโค้กนั่นเองครับทุกคนมันเป็นอาหารที่แบบเด็ก ๆ ที่จีนเนี่ยเขาชอบกินมาก ถ้าเทียบกับที่ไทยเนี่ยก็เหมือนแบบปีกไก่ทอดน้ำปลาปีกไก่ย่างเกลืออะไรประมาณอย่างนั้นครับ ก็ซึ่งครั้งแรกที่ปอยเห็นเนี่ยคือปอยรู้สึกว่ามันอร่อยจริงหรือเปล่า เพราะมันเอาไปต้มกับโค้กอะเพราะรู้สึกว่าโค้กมันคือน้ำอัดลมนะครับ ก็มันไม่น่าจะมา match กันได้ ก็วันนี้เนี่ยจะมาพิสูจน์ให้ทุกคนดูนะครับว่ามันจะอร่อยแค่ไหนแล้วก็วิธีการทำเนี่ยมันจะง่ายแค่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองทำให้ดูเลยนะครับ มาเริ่มขั้นตอนแรกคือ หั่นไก่ก่อนทุกคนนี่ ขั้นตอนแรกเนี่ยที่จริงอ่ะขั้นตอนแรกคือเราต้องเอาไก่เนี่ยไปล้างก่อนนะแต่ตอนนี้คือเรียบร้อยหมดแล้วเพราะทีมงานทำให้ขี้เกียจค่ะ มาชิ้นแรกก็นี่ มาวางตรงนี้ก่อนเลย หลังจากนั้นนะครับ เราจะหั่นเป็นสามแฉกสามส่วนเออสามส่วน อย่างนี้นะทุกคนระวังนิ้วเธอ <laughs> เสียววะเสียววะหลังจากที่เราหั่นเสร็จแล้วก็มาวางใส่นี่ถ้วยนี้ฟืด ค่อยๆหั่นไปทุกคนนี้ ปราณีต อ่ะชิ้นที่สองผ่านไปเด้อ เอาสักห้าชิ้นพอพอเป็นเป็นพิธีแล้วกันนะสักห้าชิ้นพอใครเป็นคนคิดที่เอาไก่ไปต้มกับโค้กคือรู้สึกว่ามันมันแบบมันเป็นคนละคนละทิศคนละทางเลยเหมือนแบบไก่ฝั่งนี้โค้กฝั่งเนี้ยคือแบบมันไม่น่ามาผสมรวมกันเป็นฟืดอย่างนี้ได้เลยอะงงนะคือแบบ create เดอร์คนคนประเทศจีนเนี่ยเสร็จแล้วนะครับสำหรับไก่ห้าชิ้นหลังจากนั้นเราจะเอา ไก่มาปรุงรสครับทุกคนนี่ ใส่อันนี้เป็นซอสหอยนางรมนะครับซอสหอยนางรม ใส่เท่าไหร่ไม่รู้นะเอาแล้วแต่ความความกะของเราความ เขาเรียกว่าไงอะความแบบความพึงพอใจของตัวเราเองดีกว่าอ่ะปอยก็จะใส่ตามน้ำหนักมือปอยแล้วกันลงดิเฮ้ย ส่วนตัวปอยชอบกินเค็มใส่เยอะไปเยอะเกิน หลังจากนั้นเราจะใส่เป็น ซอสซีอิ๊วครับอันนี้อันนี้ใส่อันนี้แล้วกัน นี่ เพิ่มความเค็ม ฟืดฟัดฟืดฟัดฟืดฟัด นี่หลังจากนั้นนะครับนี่เราจะใส่ขิงลงไปนะครับแต่ ทำไมไม่แกะขิงให้ซะหน่อยล่ะฮะ เราจะทำยังไงอ่ะเกิดมาไม่เคยมานั่งปอกขิงอย่างนี้เลยอ่ะอันนี้คือครั้งแรกในชีวิตเลยนะที่มานั่งปอกขิงเนี่ยทุกคนให้กำลังใจปอยนะ ตอนนี้ใจปอยเต้นตึบตับตึบตับเลยนะประมาณนี้เนาะ อาจจะดูแบบทรหดนิดนึงนะแต่คือทำได้ได้แบบมันอาจจะไม่ใช่ภาพที่แบบดูสวยงามที่สุดนะทุกคนแต่คือปอยมั่นใจนะว่าเป็นภาพที่ เห็นความมุ่งมั่นมานะของปอยที่สุดแล้ว โอ้ อ่า โอเคประมาณนี้โอเคละดีพอใจแล้ว หลังจากนั้นเราปอกเปลือกเสร็จเราจะหั่นแล้วทุกคน จับตาดูดีๆขั้นตอนการหั่นมีดของปอยนะครับเริ่มหนึ่งสองสาม เสียนเสียนงงงงโอ้โหมันเก่งขนาดนี้ไม่ต้องมองด้วย งงงงงง มองเถอะเดี๋ยวมีดบาดมือประมาณนี้ อันนี้คือเครื่องเครื่องเขาเรียกว่าเครื่องเคียงใช่ไหมประมาณนี้เครื่องเคียงของเราก็ใส่อันนี้นะครับใส่ลงไปในนี้ในไก่ฟรืด
เครื่องหมัก
เครื่องหมักเออนั่นแหละเครื่องหมักเครื่องหมัก หลังจากนั้นเราจะใส่ต้นหอมอันนี้แหละดูในคลิปเขาบอกต้องซอยให้บางเราจะซอยด้วยความเร็วสูงเลยครับทุกคนหนึ่งสองสามเริ่ม งงงงงงแต่ดูในคลิปเขาจับแบบนี้นี่ ค่อยๆอย่างนี้
แต่ตอนหมักเขาเอาเป็นท่อนนะ
ท่อน ท่อนเนี่ยคือ เป็นยาวๆอ่ะโอเคเอาใหม่ทุกคนฟังใหม่ปอยขอโทษปอยผิดเองอันนี้นะครับทุกคนเอาไว้โรยหน้าแต่อันนี้เนี่ยให้เป็นท่อนเนี่ยเอาใส่ลงไปในนี้โอเคนะแต่กี้ว่าขอโทษปอยผิดพลาดเองปอยลืมปอยลืมก็คือหลังกล้องมุงกันหมดสุดฤทธิ์แล้วตอนเนี้ย
เออ
โอเค
เพราะเราต้องกินของเธอไงพวกเราก็กลัวไง
เชื่อใจค่ะต้องมีความทัชใจใส่ลงไปในไก่นี่ฟืด หลังจากนั้นเราจะใช้ช้อนคลุกอันนี้
จริงๆเขาใช้มือ
จริงเหรอใช้มือเลยเหรอ
เขาใช้มือนวดให้แบบมันเข้ากัน
ให้ปอยใช้มือไหม
แล้วแต่เลย
ได้ รายการเนี่ยคือทุ่มเต็มที่อยู่แล้วทุกคนนี่ทำเพื่อทุกคนใช้มือเลยถึงมือจะไม่ล้างก็ใช้มือไปเลย หลังจากนั้นเราจะ เอาน้ำมัน น้ำมันอันนี้เทใส่อันนี้แล้วก็จะเอาไก่ไปคลุกในนี้ไม่ได้อะไรนะคือทวนให้ตัวเองเพราะว่าลืมขั้นตอนนี้คือต้องเอาจริงนะทุกคนเพราะมันเป็นขั้นตอนทอดนะโอเคขั้นตอนแรกเราจะเปิดเตาก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นเราจะเทน้ำมันลงไปเพื่อให้น้ำมันมันเดือดระหว่างที่รอนะเราก็อ๋อลืมลืมทุกคนระหว่างรอเราต้องทอดกระหั่นกระเทียมด้วย นี่งงงงทุบกระเทียม
เขาให้หั่นแว่นเหมือนเดิม
ฮะ
เหมือนขิง
เออ เออ หลอกหลอกหลอก ประมาณนี้กระเทียมแล้วเราก็เก็บไว้ในนี้ก่อนที่เดิม ที่เหลือคือรอเวลาครับทุกคน
A few moments later.
ตอนนี้นะครับคือหม้อเริ่มเดือดแล้ว หลังจากนั้นเราจะเอาไก่ใส่ลงไปในน้ำมันที่มันเดือดๆนี่ ค่อยๆใส่ค่อยๆใส่ โอ้โห เกินไปหรือเปล่าเฮ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียโอ้ย
ตะหลิวแล้วตะหลิว
โอ้ย อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้ย
ตะหลิวไอ้ตะหลิวใช่ตะหลิว
อ๋อใช้ตะหลิวมีตะหลิวให้นี่นะ นี่นะทุกคนเรียกว่าโอ้ย เรียกว่าการจี่ไก่ประมาณนี้ อ๋อเออเออใช่ใช่แล้วเราก็จะเอากระเทียมนะครับใส่ลงไปในนี้ แล้วก็ใส่น้ำมันหอยอีกสักนิดนึง เพื่อความกลมกล่อมลงไปดิ ประมาณนี้อ่า หน้าตาเริ่มดีแล้วเด้อดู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 หน้าตาไม่ธรรมดาแล้วนะอ่าตอนนี้นะครับไก่เริ่มจะสุกหมดแล้วเรียกว่าเกรียมเลยเดี๋ยวจะเรียกว่าสุกเลยตอนนี้ไม่ใช่จี่แล้ว อันนี้นี่อันนี้คือแบบ original ไก่ต้มโค้กนะนี่ หลายคนอาจไม่เชื่อเดี๋ยวพลิกด้านให้ดูอ่า ไก่ต้มโค้กอันนี้แหละของจริง ขั้นตอนสุดท้ายอาจจะเรียกว่าขั้นตอนสุดท้ายนะเพราะมันเป็นจุดไคลแม็กซ์ของอาหารเมนูนี้คือ น้ำอัดลมครับ เราเปิดเลยไม่ต้องรอช้า เปิดเสร็จ เปิดเสร็จเทเลย เทให้ให้มันท่วม ให้มันเกินไก่มาหน่อยนึงอ่า เทเบาๆเทเบาๆเทเบาๆ หลังจากนั้นเราก็จะปิดฝานะครับให้เพื่อให้มันเดือดเข้าที่แล้วกันให้แบบโค้กเนี่ยมันซึมซับเข้าในตัวไก่ปีกไก่ของเราเราก็จะรอประมาณสิบห้านาทีนะครับก็เป็นเวลาที่แบบฟรีดอมของทุกคนเลยหลังจากนี้เราไปทำอะไรก็ได้ปะ ไปแล้วเจอกัน และแล้วเราก็ถึงเวลาที่เรารอคอยถึงทะดึงเราจะเปิดแล้วค่อยๆเปิดนะทุกคนค่อยๆลุ้นนะค่อยๆลุ้นนะ เอานะนะ โอ้ ขั้นตอนต่อไปเกือบจะสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดนะก็คือเร่งไฟที่เตาเนี่ยให้มันแรงที่สุดเลยนี่ เน้นเน้นย้ำนะทุกคนนะให้แรงที่สุดเลยนะหลังจากนั้นเราก็จะผัด ผัดให้น้ำมันมันแบบคลุกคลิกคลุกคลิกแล้วก็ใช่ป่ะคลุกคลิกนั่นแหละให้น้ำมันดูแห้งอะไรประมาณนี้ให้มันซึมเข้าไปกับเนื้อไก่ ผัดไปเรื่อยๆเลย อ่าตอนนี้ปอยรู้สึกว่ามันได้ที่แล้วเริ่มได้ที่แล้วตอนนี้ เราก็จะเตรียมจานนะครับไว้จัดจาน อ่า นี่คือจานที่เราจะจัดเตรียมนะครับนี่เราเป็นคนที่แบบ มีความสะอาดสุขอนามัยที่ดีเราจะเช็ดจานก่อน อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ นี่ ถึง ขั้นตอนสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดครับเราจะตักไก่ทีละชิ้นเราไม่ต้องเอาโค้กเอาโค้กที่เทออกไปเนี่ยเอามาใส่ไว้นะคือไม่ไม่ต้องนะแค่ตักไก่มากินพอนะนี่ อ่าโอ้โห ดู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 ฉ่ำอุ่มเจาะมากอันนี้นี่ชิ้นแรกผ่านไปนี่ ทุกคนอันนี้ไม่มันที่มันดำๆมันไม่ได้ไหม้นะมันเป็นแบบเหมือนแบบส่วนประกอบของไก่อะไรอย่างนี้ นี่ไม่มีคำว่าไหม้ครับทุกคนนี่ประมาณนี้ไหนไหนไหม้ไก่ไม่มีคำว่าไหม้อ่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับสุดท้ายจริงๆนะครับคือการโรยต้นหอมอันนี้ลงไปนี่ อืม ไม่ใช้มือดีกว่า ค่อยๆโรยค่อยๆโรย เฮ้ย ดูดีอ่ะ อ่า หน้าตาสวยงามตามท้องเรื่องมากๆนี่นะครับอันนี้คือเมนูไก่ต้มโค้กนะครับนี่ อ่า โหมัน ปอยรู้สึกว่าเมนูนี้เนี่ยตั้งแต่ทำมา อี พี แรกจนถึง อี พี นี้เนี่ยถ้าไม่นับเรื่องรสชาตินะเอาแค่หน้าตาก่อนนะรู้สึกว่า อันนี้คือ number one จริงๆคือแบบแซงทางโค้งทุก อี พี เลยอันนี้คือแบบดีอ่า หลังจากนี้เราขออนุญาตเคลียร์โต๊ะก่อนนะครับแล้วค่อยมาชิมทีละชิ้นละกันนะแต่ปอยว่าอร่อยแน่นอนปะ ถึงช่วงชิมแล้วนะครับทุกคนก็จะพูดตามความจริงไม่มีการเข้าข้างตัวเองแต่อย่างใดเลยนะครับก็ขอเริ่มเลยแล้วกันมา แต่หน้าตามันดีจริงๆนะไม่ได้อวยตัวเองนะอ่ะลองชิมดู อ๋อให้ร้อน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 เว้ยร้อนเว้ย โอ้ยร้อนร้อน เหมือนไก่เด็กอะ feel เหมือนแบบ ไก่หวานๆอะกินง่ายแล้วมันอร่อยมาก มันเหมือนไก่ของเด็กจริงๆ เหมือนไก่ feel แบบ ให้เด็กแบบปห้าปสี่อย่างนี้กินแต่มันอร่อยมากคือ รู้สึกว่ามันกินง่ายแล้วมันเหมือนแบบเป็นของทานเล่นได้นะ ดึงเปาะเดียวไก่หลุดเป็นชิ้นดู ดูไม่ได้โม้เนื้อก็สุกดู นี่อันนี้คือไม่ได้ไหม้นะอันนี้เขาเรียกว่าว่าแค่แบบมีความเกรียมนิดนึงนะไม่ได้ก็ไหม้นะอันเนี้ย กระดูกคือลอกง่ายมากอะ ปอยรู้สึกว่าปอยอันนี้ทำดีมากแล้วมันสุกจริงๆดูนะทีเดียวออกหมดเลย อืม มันดีมาก เป็นเมนูที่อยากจะให้เพื่อนๆนะครับ ลองไปทำกินกันได้นะ รู้สึกว่ามันทำง่ายมากๆ แล้วก็ เอาจริงๆเลยนะ ทั้งหมดเนี้ย <coughs> ปอยว่าใช้เวลาไม่ถึง ยี่สิบห้า นาทีแล้วกัน รู้สึกว่าจะต้มแค่ตรงนี้นาน แต่ที่เหลือเนี่ยคือทำง่ายมาก แค่ ยี่สิบ นาทีปอยว่าเสร็จกินได้สำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนเนาะ สำหรับ อี พี หน้าเนี่ยอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้เหมือนเดิมเดี๋ยวจะไปอ่านเหมือนเดิม แต่ก็บางอย่างอาจจะทำไม่ได้ก็คือไม่ได้ทำนะ หลายคนอาจจะแบบรู้สึกว่าอืมทำไมเมนแล้วถึงไม่ทำตาม ก็บางอย่างมันอาจจะทำไม่ได้นะครับ ก็เข้าใจกันหน่อยเนาะฝากกดไลค์ กดแชร์ให้โลกรู้ไปว่ายังมีรายการดีๆอย่างนี้อยู่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปเจอกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบาย